ได้สุดท้ายแล้ว บอกได้ที่ไหนมาสิบอก
บ่เดี๋ยวแต่เตินมันซื้อแต่เตินมันนะต้น ขัวมันนะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มแม่แซมใต้สุขูสุขคนนะครับผมและสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกบองทุกบอลนะครับบ่ว่าจะเป็นในไทยและทั่วโลกนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผู้บ่าวแนว Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้สิพามาฉาบปูนครับผมโอเคครับไปฉาบปูนกับผู้บ่าวแนวเลยครับผม หมดแล้วหมดตาย
ตายแล้วครับ
โอเค วันนี้เราก็จะมาสาบปูนกันนะพี่น้องครับ มาชมวิธีการสาบปูนกันนะครับผมนี่ผู้บ่าวแนวครับ สิมาสาธิตนะครับการสาบปูนนะครับผม นี่นะครับผม หลุดปื๊ดขึ้นไปเลยครับ นะครับไหลขึ้นไปเลยครับไหลขึ้นไปเลย นะครับ โอ้ปูนเฮียครับโอ้พอดีเฮ็ดแบบให้มันคือๆได้ครับปูนเฮียด้วย ขอบคุณนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมผู้บ่าวแนวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
ปั้นจะงามปานใด
ด้วยนะครับผม
อี มันนี่ก็เว้าบ่ค่อยคล่องปานใดนะครับบ่ทันถึกเบียร์ ถึกเบียร์แน่ก็สิคล่องแน่อยู่
ดีใส่มันตุ่มอยู่
นี่ผู้บ่าวแนวครับนี่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังคลิปวิดีโอทุกคลิปครับ บ่ปากบ่เว้าครับ
สุดท้าย
ตายแล้วที <laughs> เอา
บ้านก็เฮ็ดอยู่กิ่งแก้วครับ แต่ว่าลูกบาปอยู่วัดชลประทานนะครับ โกหกท่านผู้ชมไปแล้วรอบหนึงมาเบิ่งครับวันนี้จะได้โกหกท่านผู้ชมอีกบ่ ถือว่า เก็บจากกิ่งแก้วแล้วลูกชลประทานขึ้น บ่ได้บ่ได้บ่ได้ มา
เรียบดีขนาดเลยปะ
ไป โซ่กล่องนี่ อันนี้บ่เป็น
ป๊าบ
โอ้ยิบซ้ำนะครับเด้อนี่ปูนครับ
รีดหลาย
อย่าดีหลายนะครับเด้อ
โอ้หลายรีดหลาย
อย่าดีหลายเด้อ
ทิ้งรีดทิ้งรีด
อาจารย์ผมมาเป็นประธานเลยครับ
ทิ้งรีดเนาะธรรมดาละรีดหลาย บ่รีดบ่ได้ได้ขัดยาก
ครับ บ่าวแนว ออกมาทันใดนะครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีแต่คิดกือนะครับคิดกือ
อยู่ไปก่อน
บ่ได้เกือกแล้วมีเว้าแล้ว เริ่มสิเว้าแล้วบ่เกือกแล้ว
เออเว้าแน่ อธิบายเขาฟังไงเขาอาจจะหูอยู่ดอกแต่ก็อธิบายได้ซื่อ
คิดกือครับคิดกือ
ฝากไปยัง FC 50 60ขึ้นกะเบิ่งในเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจผู้บ่าวเนี่ย FC แต่ละคนมันมีแต่50ขึ้น
FC ก็มีอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นนี่แหละบ่ทันหลายหรอก
หลายพูด
คนดังเป็น
จะพ่อแล้วไงมาทายกูนี่สิแล้ว
ตายแล้ว
บอกเลยสิ
ตอนนี้ก็สาบไปเรื่อยๆครับผม
เห็นอยู่ครับพี่ไต่
เดี๋ยวครับปาดขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
นี่ละมันสิได้ตลกมองนี่แหละแต่เบิ่งเลย
ถือว่ายากครับยากครับถือว่าง่ายก็ง่ายครับผม
คิดว่าบ่น่ารอดนะครับวันนี้ ต้องโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
นี่ครับผมชีวิตรับจ้างครับ
จากเอารับเอา
ผู้ว่าแนวขอเป็นหนึ่งในกำลังใจให้นะครับผมสำหรับผู้ที่มาใส่แรงงานนะครับมารับจ้างนะครับ
ผู้ใดล่ะ
FC ครับ FC
FC
ครับผม FC ทุกท่านแหละครับผม
FC ครับ FC เจ้าอายุ50ขึ้นทุกคน
ครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมเลยครับผม
อยากจะโซ่วะอยากสู้นะ
สี่
นี่นะครับส้มหนาวเบาเนี่ย
ครับ
เบิ่งไว้ครับ ตอนนี้สีผมกับยังบ่ทันเปลี่ยนนะครับ
ครับผมบางคนประกาศถามผมมาหลายเลยครับผม ครับสิรอขึ้นในรูปบอลนะ
ถ่ายหาหน้าดิ
ไม่ถ่ายผลงานด้วย
หนาโซดหนาโซด
หน้าสุดนี่ <laughs> ซูมเข้าไปเห็นซูเลย โอ้ซูมทำไม
ไม่เป็นไรเขาไปตัดต่อ
แกก็ดู ไม่รู้ เดี๋ยวก็ว่าเป็นญาติมาเนี่ย เดี๋ยวเราตายกี่ปี
สร้างเอ็มได้แปลงร่างแล้วเรียบร้อยนะครับ งานสร้างเอ็มกับสีของแน่นะครับติดเบี้ยไปของหนึ่ง นี่แหละของคือเก่าแหละครับยามบ่ายๆครับ
เอาฉาบไปฉาบไป
พูดครับได้บ่อย
ได้หอยจูบเลยว่ะ
นี่เลยครับช่างฝีมือครับผม ช่างปูนในตำนาน
บ่ทันเป็นตำนานข่อยก็ยังคือเดิม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอกป่ายสบู่สุโกนะครับเนาะ
วัยรุ่นขายวัว
เด็กมาบอกทีมงานคุยบลางคือเก่าครับน้อง ทีมงานคุยบลางนะครับ
ทีมงานคุยโบราณ
ทีมงานใหม่นะครับ ฝากพี่น้องติดตามด้วยครับ
คุยโบราณแถม คุยโบราณคุยโบราณแถมเสียงอีกต่างหาก
เออ น้องเลย บอกไปนะ ไอ้บ่ได้นี่ครับสุดนี้ไอ้บ่ได้นี่ครับอู้บ่ได้บ่ได้บ่ได้พี่น้อง เมื่อยแห้งเมื่อยแห้งนี่ บ่ได้แล้วเมื่อยเมื่อยเมื่อย ใต้ใต้ใต้พี่น้องใต้นี่ บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้เมื่อยแห้ง ไอ้ไฟบ่ได้ดีนะครับเนี่ยสุดดี สุดสาพูดนี่ไอ้บ่ได้ดี หัวแง่หัวแง่คือออดเวสซิ่งเลยจะออดเวสซิ่งมั้ย ท่านรู้จักออดเวสซิ่ง ท่านรู้จักแสดงว่าท่านตกยุคไปแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวดิ
เอาเงาต่อเงาต่อเงาต่อไป
งานมันยากต่อ มันยากต่อ
ยาวต่อ
เอียงยากต่อ โอ้
ไปต่อไปต่อเงาต่อ
ไม่ต้องพูดหรอกผมจำคลิปไปไม่ได้พูด
คลิปไว้ไว้เลย
คลิปไปตัวว้าวเนาะใจดูมันจะเพลงนะ ไอ้แจ็คไก่เขาเมืองนี้
คลิปคือ
เห็นคลิปเห็นแต่เมืองในตัวแต่ไหนก็ยังมีคนเบิ่งเยอะ200-300คน
ครับ
เบิ่งว่าจะบอก
แต่เขาบอก
นี่กระแพนี่กระแพ ว้าวนี่กระแพนี่ส่งมาให้นี่
บอกเป็นคำเดียว บอกเป็นคำเดียวก็เห็น
เฮ็ดหยังครับนี่ตัวนี้ขั้นตอนหยังนี่
ปันครับผมปัน
บ่ปั้นให้มันเรียบเป็นบ่
ครับผม ปันมันเรียบ จะเป็นเสมอกัน การว่ามีเท่านาจะได้กลับประมาณ3 ทุ่มนะครับเนาะ กลับกายน้ำหมูเขาครับ ว่าพูดเขาจะแข่งกัน ผู้เขากับบ่เคยได้ครับเขาบ่เคยเรียกร้องนะครับ ลงเวลาไปเขาก็บ่ให้เงินที่เราก็ที่ลงเงิน
วอนผู้ใหญ่ใจดี มีสปอนเซอร์ไอ้ผู้บ่าวแนวนี้สปอนเซอร์บ่เขาเลย แต่ละคนกดไลค์ก็สิบ่มีบ่เงิน
<laughs>
บ่หวังหยังดอกสปอนเซอร์
ปั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนี่คือเฮ็ดหยังครับเนี่ย
ลงฟ้องครับลงฟ้อง
แม่นบ่ปั้นแล้วก็ลงฟองกันบ่
แม่นครับ
โอเคครับ
ครับ อาจารย์
เป็นว่าเรียบร้อยครับผม ลงฟองลงหยังเรียบร้อยครับ เรียบสวยงามมาก
เดี๋ยวไม่ต้องถาม
นะครับ ขอบหน้าต่างก็กรีดอย่างดีครับผม
คัดใหม่บ่
ผมฟังเลย
ฟัง
จับไปครับ
โอเคครับคอยติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ